สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่ภาคใต้ต้องรับมือกับฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้บางแห่ง จากอิทธิพลของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ และแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ประกอบกับกระแสลมที่เริ่มเปลี่ยนทิศ ทำให้ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส